สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ ผมคือผู้ป่วยหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นครับท่านผู้ชม ที่มีอาการขั้นโคม่าเลยนะครับโคม่าแค่ไหนอะ
Deep within,
ติดเตียงครับนอนติดเตียงครับนอนติด
here we go.
เตียง
Somehow I'm caught in the middle.
หลายเดือนนะโอ้สี่ห้าเดือนอะทรมานสุดๆทรมานโคตรๆนะครับ ปวด ขาลีบไปข้างหนึ่งปวดปวดตรงไหนเหรอปวดตรงก้นกบบริเวณสันหลังนะครับแล้วลงมาในก้นกบแล้วก็ร้าวลงขาชาฝ่าเท้าครับ คือแบบปวดแบบปวดอยากตายนะท่านผู้ชมไม่อยากอยู่อ่ะมันทรมานมากนะครับ หายใจเข้าก็ปวดหายใจออกก็ปวดอยากอยู่ไหม แล้วก็เดินไม่ได้ด้วยนอนอย่างเดียวเพราะว่ามันลุกขึ้นมาไม่ได้ครับลุกขึ้นมาก็ปวดก็ต้องนอนครับทรมานมาก เป็นจุดที่ผมแบบโอ้โหเนี่ยมันอะไรเนี่ยมาเป็นตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยเราก็แบบ ทุกข์ใจมากเลยนะตอนนั้นนะ จนกระทั่ง ไปรักษามาทุกที่เลยนะ จะดึงจะดัดจะตอกจะกินยาวิเศษหมอมาจากฟากฟ้าไม่มีหายครับได้แค่ทรมานนะ โดนหลอกไปวันๆนะครับไม่หาย จนได้มาเจอท่าบำบัดครับ ซึ่งทำให้ผมหายและกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม ขอบคุณอาจารย์โสพลแซ่เจงนะครับที่ถ่ายทอดวิชานี้ให้นะครับ พอผมหายจากท่านี้นะครับให้หายหายจากโรคหมอนรองกระดูกด้วยท่านี้นะผมรีบนำมาเผยแพร่เลยครับเพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นไม่ทรมานเหมือนผมนะครับ โคตรทรมานจริงๆนะครับใครไม่เป็นไม่รู้นะโอ้ ใครเป็นถึงมันเหมือนเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะท่านผู้ชมเหมือนตกนรกทั้งเป็น ผมหลุดรอดมาได้ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับเอาละ เดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับว่ามันเกิดจากอะไรทำไมมันถึงต้องเป็นนะครับ แต่ตอนนี้ดูวิธีรักษาก่อนเลยนะครับเพราะหลายๆท่านนะอยากเห็นวิธีรักษาไม่อยากฟังอยากเห็นเลยได้ครับจัดให้เลยนะฮะ อันดับแรกท่านผู้ชมผมจะให้ดูในส่วนที่ผมเป็นก่อน ตอนที่ผมเป็นเนี่ยผมต้องทำท่ายืนให้ได้ ท่ายืนรักษาต้องทำให้ได้เพื่อจะรักษาตัวเองให้หายแต่ผมยืนไม่ได้ครับผมเลยต้องนอนทรมานอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผมจะต้องทำให้ตัวเองยืนขึ้นมาได้ก่อนด้วยวิธีรักษาห้าท่านี้ครับสำหรับคนที่นอนติดเตียงนะครับต้องทำห้าท่านี้นะครับไปดูครับว่าทำยังไงดูครับ เอาละครับนี่คือท่านอนทำนะครับท่านผู้ชมนะครับมันจะมีห้าท่านะครับ เริ่มจากท่าที่หนึ่งก่อนนะครับ ท่าที่หนึ่งครับชันศอกขึ้นมาแบบนี้ครับ อ่าชันศอกนี้ค้างไว้ครับ ประมาณสามสิบวินาทีนะครับมันจะมีอาการปวดหลังหน่อยนะครับปวดเสียวหลังนะครับ อย่าเกร็งนะครับค้างไว้ประมาณสามสิบวินาทีนับหนึ่งถึงสามสิบ มากกว่านี้ก็ได้นะครับท่าที่หนึ่งนะครับง่ายๆนะครับ เอาละครับคราวนี้ท่าที่สองเนี่ยครับ ท่าที่สองเนี่ยให้เราเอามือประมาณนี้ครับณประมาณศีรษะนะครับแล้วก็ดันตัวเองขึ้นครับสะดือเลยพื้นเล็กน้อยนะครับให้สะดือเลยพื้นเล็กน้อยค้างไว้สามสิบวินะครับ ท่านี้จะทรมานมากนะครับ ถ้าใครทำไม่ไหวก็ข้ามไปก่อนก็ได้ครับหรือถ้าทำไหวก็ดีมากๆนะครับท่าที่สองนะครับ จะปวดมากนะจะสั่นเลยอย่ากั้นลมหายใจนะครับ ถ้าใครทนไม่ไหวก็ข้ามไปก่อนได้นะครับอ้าว แต่พยายามทำให้ครบจะดีนะครับ อ้าวท่าที่สามครับ ท่าที่สามนี่คนทำหายเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม ให้เราตั้งเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งนะครับ ข้างไหนเอาไปไขว้นะครับก็พับเพียบลงไปครับแล้วก็เขย่า เขย่าให้เข่าพยายามติดพื้นมากๆนะครับเขย่าไม่ไหวใช้มือช่วยเขย่านะครับ สามสิบครั้งครับท่านผู้ชมให้ได้สามสิบครั้ง อ่าพอครบสามสิบก็พอนะครับอ้าวต่อไปอีกข้างหนึ่งนะครับตั้งเข่านะครับข้างไหนไขว้นะครับก็พับเพียบลงไปนะครับแล้วเขย่าให้ได้สามสิบครั้งนะครับเวลาเขย่าอ่ะมันจะตึงตรงนี้นะครับ มันจะตึงมากๆถ้าใครทำดังกรึบได้จะโล่งเลยนะครับหลายๆคนทำท่านี้แล้วหายได้นะครับ สามสิบครั้งนะครับพอครบก็พอนะครับอ้าวท่าที่สี่ครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับไปนอนชิดเตียงถ้าเตียงไม่มีเอาเก้าอี้มาครับแล้วก็เอาขาพาด ให้มันชิดตรงนี้นะครับ ใช้นิ้วนะครับชิดติดกันนะครับแล้วก็ดันหน้าขานะครับ ดันค้างครับหนึ่งสองสามดันอย่ากั้นลมนะครับดันค้างไว้อย่ากั้นลมหายใจนะครับ สามสิบวินาทีครับดันค้างไว้ให้กระดูกสันหลังมันยืดนะครับ อ่าพอครบสามสิบวิก็พอนะครับอืมนี่ก็คือท่าที่สี่นะครับ อ้าวต่อไปท่าที่ห้านะครับท่าสุดท้ายละ ให้ท่านผู้ชมนะครับนั่งบนส้น นะครับนั่งบนส้นแล้วใช้นิ้วชิดติดกันแบบเมื่อกี้หันเข้าหากันนะครับ เอาไว้ที่เดิมครับคือเอาสันในมือไว้ที่ขอบเกงในใช้อุ้งมือดันหน้าขาอ่อนๆนะครับแรกๆจะเจ็บหน่อยนะครับ ดันครับให้แขนสองข้างตรงแนบลำตัวเห็นไหมแขนสองข้างตรงแนบลำตัวหลังแอนนะครับยกก้นขึ้นมาจากส้นครับ แล้วโยกไปข้างหน้าครับสามสิบครั้งนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเวลาโยกก็ผลักแขนลงไปข้างล่างด้วยนะครับเวลาโยกผลักแขนด้านล่างด้วยผลักแขนด้านล่างด้วยนะครับ พยายามทำให้หลังแอนๆนะครับอย่างเงี้ยครับโยกไป สามสิบครั้งนะครับ อ่าโยกให้ได้สามสิบครั้งนะครับแขนต้องตรงนะอย่าแขนงอนะครับโยกไป พอครบสามสิบครั้งก็พอครับ อ่าแค่นี้ครับห้าท่า ทำห้าท่าครบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะโล่งนะครับสำหรับผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเหมาะมากใครที่ไม่ติดเตียงทำได้ไหมทำได้นะครับพยายามทำให้ครบนะครับห้าท่านะถ้าท่าไหนไม่ไหวก็ข้ามไปนะครับโอเคครับนี่คือท่านอนทำนะครับ อ่านั่นแหละครับท่านอนห้าท่าที่ผมต้องทำนะครับทำทุกวันนะครับแล้วท่านผู้ชมจะลุกขึ้นมาได้ แล้วต้องรีบทำท่ารักษาท่ายืนที่ผมจะทำให้ดูหน้าต่อไปนี้ นะครับซึ่งมันเป็นท่าที่สำคัญมาก สำคัญมากๆเดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังทีหลังแต่ดูก่อนดูให้ดีนะครับอ่ะมาดูครับ ไม่ต้องเห็นหน้าผมก็ได้เนาะ ไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้เนาะ คืออันดับแรกท่านผู้ชมอ้าขาครับอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอามือนะครับ เอาสันด้วยมือเนี่ยนะครับ คือหันหันมือเข้าหากันนะครับหันนิ้วเข้าหากันอย่าหันออกนะครับหันออกมันทำยากนะครับให้หันเข้าหากันนะครับจากนั้นให้ให้ผู้ชมเลื่อนสันในมือไว้ที่ขอบเกงในนะครับเลื่อนลงไปนะครับ ง่ามขานะขอบเกงในจากนั้นผู้ชม งอเข่าครับแล้วดันตัวเองขึ้นทั้งสองข้างเห็นไหมครับ งอเข่านะครับแล้วเอาแขนแล้วดันตัวเองขึ้นโดยให้แขนตรงนะครับจากนั้นก็ก้มไปครับให้เข่าตึงนะครับแล้วก็โยกไปสามสิบครั้งนะครับ โยกให้ได้สามสิบ เวลาโยกเนี่ยแขนต้องตึงต้องตรงนะครับ เวลาท่านผู้ชมทำเนี่ยให้ดันแขนด้านหลังนะครับโยกลงไปก็ดันแขนด้านหลังโยกลงไปก็ดันแขนด้านหลังนะครับโยกแล้วก็ดันโยกแล้วก็ดันแขนด้านหลังนะครับ สิ่งแรกที่ท่านผู้ชมจะเจอก็คือการเจ็บปวดทรมานในการทำครั้งแรกนะครับมันจะเจ็บปวดทรมานเหมือนมาผิดทางครับไม่ผิดครับแรกๆผมก็เจ็บก็ปวดเพราะเหตุใดรู้ไหมเพราะแขนไม่ตรงครับเวลาทำแขนจะงออย่างนี้ครับเนี่ยมันจะงอมันไม่ตรงเหมือนผมนะครับถ้าทำยังไงวะเนี่ยมันถึงงอเนี่ยมันจะทำไงตรงเหมือนอาจารย์ มันต้องฝึกครับ ฝึกตอนไหนบ้างไม่เห็นหัวไม่ค่อยดีนะรู้สึกหัวขาดไงไม่รู้อ่ะ ผู้ชม รู้สึกหลอนๆอ่ะ คราวนี้ท่านผู้ชมเวลาท่านผู้ชมจะทำท่าที่ผมสอนเนี่ยนะครับสิ่งแรกเลยแขนต้องตรงนะครับมันเป็นกฎข้อแรกนะผมให้ดูกฎก่อนเฮ้ยผมให้ดูก่อนนะว่าสามข้อที่ต้องทำนะหนึ่งแขนต้องตรงสองอย่ากั้นลมหายใจสามทำแรงๆผมจะไล่ทีละข้อนะ หนึ่ง แขนต้องตรงหลายๆคนทำแขนงอใช่ไหม ทำยังไงให้มันตรงอ่ะคุณก็ฝึกครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนรอบละสามสิบครั้งถ้าไม่ไหวก็รอบละสิบห้าครั้งเวลาทำให้เพ่งไปที่แขนนะครับว่าแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงนะครับ คุณฝึกอย่างเงี้ยทุกวันสี่เวลาพอครบหนึ่งเดือนมันจะตรงเองครับ เวลาทำเพ่งไปที่แขนแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงแล้วก็พยายามดัดให้มันตรงนะครับมันจะตรงเองครับ อ่ามันจะตรงเองเลยภายในเดือนที่ที่หนึ่งที่สองอ่ะมันจะฝึกไปประมาณเดือนนึงอ่ะเดือนที่สองจะเริ่มตรงครับพอมันตรงมันจะเข้าสู่กระบวนการรักษาละความเจ็บปวดจะลดน้อยลงละตอนนี้ นะครับข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองอย่ากั้นลมหายใจครับอย่ากั้นลมหายใจอย่าเกร็งนะก็ทำไปเพราะอะไรเพราะท่านี้เป้าหมายก็คือทำให้กระดูกสันหลังเลื่อนนะครับ พอกระดูกสันหลังมันเคลื่อนแล้วเนี่ยมันจัดเรียงระบบใหม่เนี่ยกระดูกสันหลังมันจะมีเสียงดังครับมันจะดังกรึบ เวลาเราดันมันจะดังกรึบนั่นแหละเราจะหายนะครับ คราวนี้เวลาเราเกร็งเรากั้นมันจะไม่ลั่นครับเพราะเราไปเกร็งมันไปกั้นมันมันก็ไม่ลั่นครับท่านผู้ชม เหมือนนิ้วอ่ะผมจะดึงให้มันดังมันไม่ดังนะพอเราเกร็งไว้แต่ถ้าเกิดผมไม่เกร็งไง ผมไม่เกร็งมันก็ลั่นใช่ไหมหลักการเดียวกันอย่าเกร็งอย่ากั้นข้อสองนะครับข้อสุดท้ายทำแรงๆ ทำไมต้องทำแรงๆอ่ะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำแรงๆมันจะให้ผลดียังไงครับแต่ก่อนที่ท่านผู้ชมจะทำแรงๆนั้นเนี่ยท่านผู้ชมต้องมั่นใจก่อนนะว่าหนึ่งแขนฉันตรงแล้วสองฉันไม่กั้นลมหายใจแล้ว ถ้าคุณผ่านข้อหนึ่งข้อสองคุณค่อยทำแรงๆเพราะฉะนั้นข้อที่สองข้อที่สามเนี่ยเอาไปทำในเดือนที่สองที่สามฝึกก่อนนะฝึกให้แขนตรงก่อน ฝึกแขนตรงไม่กั้นลมเนี่ยแล้วคราวนี้ถ้ามันตรงแล้วไม่กั้นลมหายใจแล้วให้ทำแรงๆแรงแค่ไหนแรงแค่นี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแบบนี้เลยครับเหมือนทหารเลยเราต้องการความแรงของมันด้วยนะครับสามข้อนี้ถ้าทำสำเร็จเมื่อไหร่ เห็นผลหายแน่นอนอ่ะคราวนี้มาฟังกันนะครับท่านผู้ชม มาฟังกันนะครับเออผมให้ดูรถไฟมาจอดใกล้ๆนะรถอะไรไม่รู้นะ รถซ่อมรางซ่อมเซิงอะไรไม่รู้นะ เป็นวิศวะ อ่ะคราวนี้ท่านผู้ชม เอ่อเวลาท่านผู้ชมทำท่าผมเนี่ยอุปสรรคมันเยอะครับหนึ่งเลยคือความเจ็บปวด หนึ่งเลยคือความเจ็บปวดครับท่านผู้ชมต้องเจ็บปวดทรมานมากๆในช่วงแรกในการทำนะครับท่านผู้ชมต้องฝ่าฟัน ผ่านไปให้ได้เพราะคนที่ทำช่วงแรกจะเจ็บทุกคนเพราะแขนไม่ตรงหลายคนคิดว่ามาผิดทางทำปุ๊บเลิกทำไปเลยโอ้โหโคตรน่าเสียดายโคตรน่าเสียดายจริงๆนะครับเพราะมันคือวิธีรักษานะครับ อ่ะคราวนี้ การทำท่าผมเนี่ย ถ้าคุณจะฟังดีๆนะถ้าคนไม่รู้มันจะเป็นมากขึ้น คุณไม่รู้มันเกิดจากอะไรอะไรทำให้มันเป็นจะเป็นมากขึ้น มันเกิดจากหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับคือกระดูกคนเราเนี่ยมันข้างหลังมันมีหลายข้อนะแต่ละข้อมีหมอนรองกระดูกรองไว้ครับไอ้หมอนตัวนี้แหละ ไอ้หมอนตัวนี้แหละมันจะป้องกันไม่ให้กระดูกเราชนกันมันทำให้หลังเราโค้งงอได้เพราะฉะนั้นมันสำคัญมาก อย่าได้ทำลายมันนะครับมันสำคัญมากๆคราวนี้มันมักจะไหลออกมาครับ มันไหลออกมาครับมันไหลสองแบบแบบที่หนึ่งปิ้นรักษาโคตรง่ายเลยถ้าปิ้นนี่นะไม่ต้องรักษากับผมก็ได้ไปรักษากับหมอก็หายแต่ถ้าเกิดคุณจะรักษากับผมคุณไม่ต้องเสียเงินสักบาทคุณทำท่าที่ผมสอนประมาณเดือนเดียวหายเลย ถ้ามันปิ้นนะ แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันปิ้น คุณก็ไปทำเอ็กซเรย์หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ดูคุณจะรู้ครับว่ามันปิ้นมานิดเดียวอันนี้รักษาง่าย แต่กรณีของผมคือมันไหลแบบนี้ครับไหลออกไปเลยครับทั้งยวง อันนี้หนักเลยแล้วจะรู้ได้ไงมันไหลไปทั้งยวงก็ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ หรือเอ็กซเรย์ดูครับจะเห็นว่ากระดูกมันชิดติดกันมองไม่เห็นหมอนรองกระดูกหายไปแล้ว ไม่ได้หายไปไหนนะไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท พอทับเส้นเลือดเส้นประสาทเกิดอะไรขึ้นมีอาการทรมานสิครับ ทับเส้นเลือดเลือดไม่ไปเลี้ยงขาขาก็จะเริ่มชาร้อนเผาแสบร้อนชาเผาและขาก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลงเพราะเลือดมันไปเลี้ยงน้อย พอขาลีบลงพิการครับเดินไม่ได้ ส่วนมากมันทับสองเส้นครับเส้นเลือดกับเส้นประสาท ทับเส้นประสาทจะมีอาการเจ็บปวดทรมานอย่างที่ผมเป็นโอ้โหมันทรมานมันเจ็บปวดบอกใครไม่ได้ ความทรมานเนี่ยมันเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะผู้ชมมันเหมือนปวดฟันกราม ปวดมากๆปวดฟันคุดฟันกรามอะแต่มันย้ายไปที่หลังย้ายไปที่สะโพกย้ายไปที่ก้นกกแล้วลงขามันเป็นความปวดที่ใหญ่กว่าครับมันโคตรทรมานเลยแม่งแบบ เหมือนเหมือนอยากตายอะผมอยากตายจริงๆตอนนั้นนะพอผมว่าผมลุกไม่ได้เดินไม่ได้นอนก็ทรมานหายใจเข้าทรมานหายใจออกทรมาน คานเข้าห้องน้ำคานกินข้าวบางทีคานกินข้าวข้าวอยู่ในปากนะรีบคายออกจากปากครับเบือดทำไมเหรอมันปวดครับมันปวดจนต้องคายข้าวมันกลืนไม่ได้ลองนึกดูสิ อยากอยู่ไหมไม่อยากอยู่หรอกเนาะ แต่ผมก็ผ่านจุดนั้นมาแล้ว นะครับแล้วก็จะทำมาทำท่านี้จนหายจึงรีบนำมาบอกท่านผู้ชมนะครับอ่ะผมพูดถึงไหนแล้วไม่รู้เอาเป็นว่าท่านผู้ชมฟังให้ดีแล้วกันนะครับว่า เมื่อมันทับเส้นประสาทมันจะปวดทรมานแบบนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่จะทำให้มันหายก็คือเอามันออกจากเส้นประสาทครับ เมื่อกระดูกมันชิดติดกันเราทำ เอ็ม อาร์ ไอ เราเห็นแล้วนะว่ามันชิดติดกันแล้วมันกลับไม่ได้นะครับ หมอนรองกระดูกเนี่ยมันกลับไม่ได้มันทับเส้นประสาทอยู่ เราจึงต้องอ้ากระดูกออกครับอ้าออกกรึบพออ้าออกกรึบมันจะไหลกลับที่เดิมครับเพราะมันมีรากใยมันอยู่พอมันไหลกลับที่เดิมมันก็จะคลายเส้นเลือดเส้นประสาทแล้วก็จะหายฟังตรงนี้เก็ตไหมโคตรเข้าใจเลยเนาะก็คือหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทกลับไม่ได้เพราะกระดูกชิดติดกันแล้วต้องอ้ากระดูกออกกรึบเพื่อให้มันย้อนกลับแล้วก็หายและวิธีที่ผมทำให้ท่านผู้ชมดูนั้นก็คือวิธีที่ ยืดกระดูกออกนั่นเอง โดยเฉพาะท่ายืนเห็นไหมผมดันออกดันออกกระดูกหลังมันก็ยืดออกครับกรึบพอมันยืดออกปุ๊บหมอนรองกระดูกก็กลับที่เดิมมันก็หายครับนี่คือระบบง่ายๆที่ผมอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังแบบภาษาบ้านๆแบบโคตรง่ายเลยเข้าใจง่ายด้วยนะ คราวนี้การที่จะทำท่านี้ให้สำเร็จเนี่ยมันยากครับท่านผู้ชมเพราะเริ่มต้นทำมันจะปวดมากขึ้นเหมือนมาผิดทางที่ผมบอก ตรงนี้สำคัญเลยว่ามันจะทำยังไงดีว่ามันเจ็บมากขึ้นนะ มันก็ต้องอดทนครับสู้กับมัน ใช้ระยะเวลารักษาครับมันไม่ใช่ทำวันนี้พรุ่งนี้หายไม่มีครับ อย่างน้อยเดือนสองเดือนสามเดือนครับกว่าแขนจะตรงอ่ะนะกว่าคุณจะเข้าสู่กระบวนการรักษานานครับ ถ้าคุณทำสำเร็จคุณก็หายนะครับคุณก็หายคราวนี้กำลังใจสำคัญ แม่งเอ้ยทำไงดีมันไม่ค่อยมีกำลังใจเลย คุณฟังให้ดีนะ คุณดูคอมเมนต์นะแต่ละคอมเมนต์ นะคอมเมนต์เนี่ยที่ผมลงให้เนี่ย เป็นคอมเมนต์ดีๆทั้งนั้นเลยเวลา คุณอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอคุณจะมีกำลังใจนะครับอยากจะหายอยากจะดีขึ้น ใต้คลิปนี้เหมือนกันคุณลองอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนี้คุณจะเห็นเลยว่าคนที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายเยอะเมื่อคุณอ่านคอมเมนต์คุณจะมีกำลังใจอยากจะหายเหมือนเขานะครับคุณอยากจะหายเหมือนเขานะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ลงคอมเมนต์ให้นะคนที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายผมขอบคุณทุกท่านนะที่กลับมาลงคอมเมนต์ให้ เพราะคอมเมนต์ของท่านผู้ชมนะแม่งโคตรมีพลังเลยมันจะสร้างพลังใจให้กับผู้ป่วยท่านใหม่อยากจะหายเหมือนท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาลงคอมเมนต์ให้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ไม่ทิ้งกันนะครับ ที่ไม่ทิ้งกัน คราวนี้ท่านผู้ชม กำลังใจอ่ะมันสำคัญนะครับพอมันท้อมันถอยเวลาเรา เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นด้านจิตใจสำคัญมาก <coughs> ด้านจิตใจสำคัญมาก ตอนที่คุณเป็นอยู่นะจิตใจคุณจะไม่เหมือนเดิมคุณจะเป็นคนขี้หงุดหงิดง่าย เพราะฉะนั้นคุณอย่าให้คนรอบข้างคุณนะ หงุดหงิดกับคุณไปด้วยนะครับ ไม่งั้นคนรอบข้างคุณจะแย่ หนึ่ง หนึ่งเลยทำจิตใจให้ดีนะครับ คุณเป็นหัวหน้าคุณเป็นลูกน้องคุณฟังให้ดีนะถ้าคุณเป็นหัวหน้างานเนี่ยไม่ว่าลูกน้องคุณจะมาพูดอะไรกับคุณนะไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ดีข่าวดีหรืออะไรก็ตาม คุณจะหงุดหงิดคุณจะไม่รู้สึกดีกับเขาเพราะคุณหงุดหงิดกับความเจ็บปวดของคุณอยู่ ลูกน้องคุณจะกระทบกระเทือนไปหมดเพราะจิตใจของคุณมันแย่เพราะฉะนั้นคุณต้องควบคุมจิตใจของคุณให้ดีเข้าใจตัวคุณก่อนนะครับ สองคุณเป็นลูกน้องเขาเนี่ยเมื่อคุณได้คำสั่งจากหัวหน้างานคุณอะไรคุณก็ตามนะ คุณจะหงุดหงิด เพราะว่าร่างกายคุณแย่คุณจะเดินไปเดินไปไหนคุณก็ลำบากเวลาเขาใช้งานคุณหรือให้คุณทำอะไรคุณจะหงุดหงิดไปหมดเลยนะครับตรงนี้คุณต้องทำตรงนี้ให้ดีนะครับคือจิตใจของคุณนะครับ รวมไปถึงคนที่รักคุณด้วยคนที่อยู่ที่บ้านคุณนะไม่ว่าจะเป็นภรรยาคุณสามีคุณพ่อแม่คุณลูกคุณหลานคุณนะครับเขาเป็นห่วงคุณ เวลาเขาพูดกับคุณนะทุกอย่างมันจะเป็นคำพูดที่แย่หมด คำพูดน่ะดีแต่คุณอาจจะรู้สึกแย่เช่นเขาจะถามคุณว่าเป็นยังไงบ้างอาการดีขึ้นไหมเป็นไงบ้างวันนี้กินยาหรือยังเป็นไงบ้างกินข้าวหรือยังไหวไหมวันนี้ คำพูดเป็นโคตรดีหมดอะแต่คุณจะรู้สึกหงุดหงิดกับคำพูดนี้คุณจะรู้สึกหงุดหงิดมากอย่ามายุ่งกับกูกูปวดไม่เข้าใจไม่เข้าใจกูกูปวดมึงอย่ามายุ่งกับกู นี่แหละคือตัวคุณในตอนนั้นคุณจะต้องทำจิตใจคุณให้ดีนะทำให้คนรอบข้างคุณนะรู้สึกดีไม่แย่ไปกับคุณด้วย นี่คุณต้องเข้าใจนะตรงนี้คุณต้องเข้าใจนะครับทำมันให้ได้นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ ผมเป็นกำลังใจให้ คุณจะต้องหายอย่างแน่นอน ถ้าคุณทำตามที่ผมสอนนะครับ คุณต้องหายแน่นอน แต่มันใช้ระยะเวลานะครับ มันไม่สามารถทำวันนี้พรุ่งนี้หายแล้วครับ อย่างน้อยมีครับ สี่ห้า เดือน หก เดือน เจ็ด เดือนนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้เคสหนึ่งนะครับ หลวงพ่อท่านนี้ครับ อายุ เจ็ดสิบ กว่านะครับ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แล้ว เป็นมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว นั่งทำวัดไม่ได้เลย ทรมานมาก รักษามาทุกอย่าง ไม่หายครับ จนกระทั่ง ลูกวัดเอาคลิปให้ท่านดูนะครับ แล้วก็ได้ติดต่อกับผมโดยตรงนะ ผมก็สอนท่าไปอย่างถูกต้อง ท่านทำประมาณ เก้า เดือนครับ เกือบปีครับหายครับ อายุ แปดสิบ ทำ เก้า เดือนหายนะผู้ชม เพราะฉะนั้นปลายทางหายแน่นอน จะช้าจะเร็วก็หาย ขอให้ท่านผู้ชมนั้นอดทนสู้กับมัน ใช้ระยะเวลา ต่อสู้กับมันนะครับ อย่าลืมนะฮะ ช่วงแรกปวดมาก ทรมานมาก ทำท่าผม อดทนนะครับ ไม่ผิดทางถูกแน่นอนนะครับ สู้ๆนะฮะ สู้ๆนะ อย่าท้อนะครับ เอาแล้วครับ ใครชอบรายการผมอยากสนับสนุนรายการผมนะครับ ตามมาที่บัญชีนี้เลยครับ วิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับ ใครเล่น YouTube มันเก่งกดปุ่มหัวใจครับ จะมีปุ่มหัวใจอยู่นะ กดปุ่มขอบคุณนะครับ และส่งคอมเมนต์มา สี่สิบ บาทขึ้นไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่โดเนทหรือบริจาคเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ห้าบาท สิบ บาท ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ทำให้ผมนั้นมีกำลังใจที่จะทำคลิปดีๆต่อไป ขอบคุณทุกท่านนะครับ คนที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายอยากจะตอบแทนผมก็ตามหมายเลขที่บัญชีนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ อ่ะ มาถึงตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ นั่งนาน ยืนนาน ยกของหนักบ่อย สาเหตุที่ทำให้มันเป็นนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะ นั่งนานเกินนะครับ ยืนนานเกินนะครับ ยกของหนักบ่อยเกินนะครับ นั่งนานแค่ไหนอะวันหนึ่งสามสี่ชั่วโมง ยืนนานแค่ไหนวันสามสี่ชั่วโมงอะยืนนานอะติดต่อกันระยะเวลาถึงห้าถึงสิบปีนะครับ มันจะสะสมครับ มันจะเป็นนะครับ ยกของหนักบ่อยๆจะเป็นง่ายเลยนะ ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะนั้นไปดูครับอาชีพอะไรก็ตามนะครับ ที่นั่งนานนะครับ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง แท็กซี่ ทำงานออฟฟิศ ขายของตามตลาดนัดเนี่ยนั่งนานระวังนะครับ นั่งเย็บผ้าอีกนะระวังนะครับ เป็นง่ายนะครับ ยืนนานครับนะรปภนะขายของตามตลาดนัด ช่างเสริมสวย ช่างตัดผม นี่ครับ ระวังนะครับ ยืนนานเป็นง่ายนะครับ ยกของหนักบ่อยไม่ต้องพูด รู้กันอยู่ อะไรที่ยกบ่อยๆ มันจะเป็นง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องไประมัดระวัง สุดท้ายฝากไว้ครับ ไอจาม ไอและจามเป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไอหรือจามเนี่ย ท่านผู้ชมเอามือจับหน้าท้องไว้แล้วเกร็งแล้วค่อยไอค่อยจามอันนี้ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ที่เหลือๆก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุครับ เช่นตกจากที่สูง รถยนต์รถคว่ำ รถล้ม เล่นกีฬาผิดประเภท เอี้ยวตัวผิดประเภท ยกของหนักมากเกินไป เล่นกีฬาอะไรแบบนั้นนะเป็นได้นะครับ ก็ฝากเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ท้ายที่สุด ให้ท่านผู้ชมอดทนนะครับ ในการทำท่าผม มันนานครับ หายอ่ะ มันนาน แล้วก็อดทนนะครับ ต้องสู้กับมัน อย่าไปวิตกจริตนะครับ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้นะครับ ต้องสู้กับมันนะครับ มันทรมานจริงๆนะไอ้โรคบ้าเนี่ย โรคหมอนรองนรกทับเส้นนะครับ โคตรทรมานเลยนะครับ อ้าวอย่าลืมนะช่วยกันแชร์หน่อยคลิปวิดีโอนะถ้าท่านผู้ชมแชร์ไปเนี่ย <coughs> ได้บุญด้วยกันนะ คนที่เขาเป็นอยู่เขาไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับ ท่านผู้ชมส่งคลิปไปเขาเจอเขาก็โชคดีท่านผู้ชมก็ได้บุญผมก็ได้บุญด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วยผมแชร์คลิปน้อยนี้หน่อยนะครับช่วยแชร์หน่อยนะครับ สู้ๆนะครับท่านผู้ชมนะคุณต้องสู้กับมันนะฮะ ถ้าคุณไม่สู้คุณก็แพ้คุณต้องทรมานนะครับเพราะฉะนั้นคุณอยากจะหายคุณต้องสู้กับมันนะครับ เอาละติดตามผมได้ทุก อาทิตย์นะครับผมลงคลิปทุกอาทิตย์นะครับ เสาร์อาทิตย์ก็มาลงคลิปให้นะครับ ผมจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้มีแค่หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับปวดคอร้าวลงแขนชาฝ่ามือจนมึนหัวเนี่ยอันนี้ก็มีวิธีรักษานะครับ เข่าเสื่อมเข่าล็อกปวดเข่า ตรงนี้ก็มีวิธีรักษานะครับนิ้วล็อกข้อมือล็อกมีวิธีรักษานะครับเข้าไปดูในคลิปผมนะครับกดติดตามก่อนนะครับแล้วกดเข้าไปดูในคลิปหลังท้ายๆนะครับก็จะมีวิธีรักษาเต็มเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับอย่าท้อนะครับหายแน่นอน สวัสดีครับ